เป็นไงบ้างสำหรับโปรเจกต์นี้เราสองคนการโต้กลับของซินแส
จะบอกว่าตอนแรกเนี่ยที่รู้ว่าได้เล่นนะครับตื่นเต้นมากเพราะว่าด้วยความที่เป็นซีรีส์เรื่องแรกเนาะแล้วก็
ใช่
ตัวบทเนี่ยน่าสนใจมากเรารู้สึกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็เนื้อเรื่องแบบ โอเคเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ ต้านะครับได้อ่านบทแล้วต้าก็ได้มีไปทำการบ้านมาบ้างก็คือการไปดูดวงเปิดไพ่อะไรแบบนี้แล้วก็ฝึกอ่านความหมายของไพ่ครับ
อ่ะในเรื่องไม้เอกรับบทเป็นใครคะลูก
ไม่เอกนะครับรับบทเป็นเพลิงนาทีธรครับเป็นนักจัดรายการผีครับนักจัดรายการวิทยุเรื่องผีครับผมใช่ก็จะแบบ มีความแอ๊กแอ๊กกวนๆนิดนึงครับตาม character ที่แบบเป็นผู้จัดรายการเลยครับ
ตัวละครตัวนี้มันยากไหมสำหรับไม้เอก
จะบอกว่าแอบยากพอสมควรครับ <laughs> เพราะว่าด้วยความที่อายุด้วยครับเพราะว่าตอนนี้เมฆเพิ่ง 21 แต่ว่าในเรื่องอ่ะคุณเพิงเขาอายุ 28 แล้วเลยครับเราก็ไปทำการบ้านมาในเรื่องของความเป็นผู้ใหญ่การผ่านโลกอะไรครับถ้าเกิดเราโตไปอายุเท่านั้นเราจะเป็นประมาณไหนอะไรครับคุณเพิงเขาต้องแบบ มีท่าทางแบบไหนวิธีการพูดการสื่อสารอะไรครับใช่
มันมีส่วนไหนที่แบบว่าให้คล้ายตัวเองบ้างไหมตัวละครตัวนี้
ที่คล้ายตัวเองที่สุดก็คือเป็นคนกล้าโลกแบบว่าไม่ค่อยกลัวผีไม่ค่อยแบบอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ก็สามารถดึงมาใช้ได้ว่า
ดึงมาใช้ได้บ้างครับ
แต่ยากไหมในการสร้างตัวละครสำหรับเราสำหรับตัวละคร
จะบอกว่ายากนะครับแต่ว่าด้วยความที่ของเราเนี่ยเรื่องของเราเนี่ยมีเวิร์กช็อปบ่อยครับก็เลยแบบเริ่มซึมซับตัวละครแล้วก็เข้าถึงเนื้อเรื่องมากขึ้นเลยครับเริ่มเข้าถึงตัวเพลิงนาทีมากขึ้นครับ
อ่ะต้ารับบทเป็น
ของต้านะครับรับบทเป็นวินวงศ์สวัสดิ์ครับ ซึ่งวินนะครับเขาก็จะ เป็นหมอดูเนาะแบบดูไพ่แล้วเขาก็มีแบบว่าเหมือนจิตสัมผัสพิเศษที่สามารถแบบว่าได้กลิ่นวิญญาณหรือว่าความรู้สึกของคนรอบๆตัวได้ครับ
ยากตัวละครนี้เป็นไงสำหรับต้า
ก็ นั่นแหละครับอย่างที่ต้าบอกก็คือต้องทำการบ้านแบบว่าไปดูไพ่ดู character ของหมอดูเนาะว่าแบบเวลาเขาดูดวงเนี่ยเขาแบบ มี character ยังไงแล้วเราก็แบบฝึกอ่านความหมายของไพ่แต่ละใบครับ
มันมีตัวต้าอยู่บ้างไหมในตัวละครตัวนี้
ก็มีนะครับเหมือนแบบ ตอนต้าเด็กๆเนี่ยครับแบบว่า เหมือนที่บ้านเนี่ยค่อนข้างจะเชื่อแบบเป็นสายมูอะไรแบบนี้ครับก็เหมือนกับอยู่กับ ความเป็นมูเตลูมาตลอดครับ
งั้นแสดงในเรื่องเราเป็นซินแสสิ
ครับ
<laughs> แล้วซินแสโต้กลับยังไงคะ
<laughs> ก็ต้องรอติดตามดูดีกว่า
อันนี้ต้องรอดูดีกว่าใช่นี่เราแอบ spoil ผ่านโปสเตอร์ไปแล้วว่าเป็นซินแสอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
เอาไม่เอกเล่า spoil ไอ้เรื่องราวสั้นๆหน่อยดิเส้นเรื่องเป็นยังไงเรื่องนี้
จะบอกว่าตอนก่อนที่จะมาเล่นนะครับได้นิยายกลับไปอ่านก่อน จะบอกว่าเนื้อเรื่องนี่แบบโหน่าตื่นเต้นน่าติดตามมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ แนวใหม่ใน่
ใช
ซีรีส์วายครับใช่ก็จะเป็นแนวแฟนตาซีดราม่าหน่อย comedy เยอะหน่อย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ฝากด้วยครับเนื้อเรื่องก็จะเป็นเกี่ยวกับซินแสวินครับผมใช่ก็เป็นชีวิตของซินแสวินแต่ว่า
ใช่
จะเป็นยังไงเนี่ยอยากรอชมอยากให้รอชมมากกว่าครับ
ใช่ใช่
เราเป็นนักจัดรายการ
ไม่อยาก spoil เยอะใช่ผมเป็นนักจัดรายการผีนะครับครับเป็นนักจัดรายการผีที่ต้องมาเจอกับเขาอะไรเงี้ยครับ
ซินแสเขาโต้กลับแรงไหมลูก
ก็พอสมควรครับรอดูดีกว่า
แต่ถ้าจัดรายการผีแล้วกลัวผีไหมฮะ
ก็ เอาจริงๆไม่กลัวครับหมายถึงว่าเพลิงนาทีเองก็ไม่กลัวไม้เอกเองก็ไม่กลัวครับแต่ว่าเขาจะโต้กลับกันยังไงเนี่ยต้องรอดูในเรื่องจริงๆครับ
อันนี้เป็นการร่วมงานกันเรื่องแรกของเราสองคน
ใช่ร่วมงานกันเรื่องแรก
ใช่ครับใช่
เป็นไงบ้างกับการทำงานในซีรีส์เรื่องแรกของเราสอง
ต้าก่อนแล้วกัน
ก็ไม้เอกเป็นคนที่ friendly ครับน่ารักครับ ก็เห็นครั้งแรกก็ตอนที่เวิร์กช็อปเนาะแบบว่าเขาก็มาจากเชียงใหม่ตอนแรกเราก็ไม่รู้พอแบบได้ยินว่าเขาบินมาทุกครั้งที่เวิร์กช็อปเนี่ยยิ่งตกใจเข้าไปอีกครับ
ใช่ก็ตื่นเต้นครับเจอกันครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากอะไรเงี้ยเขินเราแอบเขินเขาแต่ว่าพอได้จูนกันบ่อยๆเวิร์กช็อปด้วยกันบ่อยๆเข้าซีนด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ยครับก็เริ่มจูนกันได้มากขึ้นเนาะเหมือนแบบก็เริ่มเข้าถึงตัวละครมากขึ้น
ใช่ ใช่
ice breaking กันยังไงฮะสองคน
โอ้ย
ก็คุยกัน
ใช่
คุยกันตลอดครับผ่านแชทอะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็มีไปเที่ยวเนาะ
จริงๆใช่จริงๆก็ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยครับแต่ว่า ถ้าไม่เอกเนี่ยอย่างไม่เอกเรียนอยู่ที่มชนะครับเรียนอยู่ที่เชียงใหม่อะไรเงี้ยช่วงที่ไม่เอกอยู่เชียงใหม่ไม่เอกก็จะทักคุยกับเขาทุกวันครับใช่
ใช่
ส่วนใหญ่คุยกันเรื่องอะไรอ่ะ
ก็
คุยกันทุกวันเนี่ย
เรื่องเรียนนี่แหละครับ
ก็ทุก ใช่จริงๆก็ทุกเรื่องเนาะแต่หลักๆก็จะห่วงกันเรื่องเรียนเพราะว่าด้วยความที่ต้องบินไปมาอะไรเงี้ยครับเขาก็จะห่วงเราเรื่องเรียน
เออทุกเรื่องทุกเรื่อง ใช่ ใช่
ครับผม
ซีนไหนที่รู้สึกยากที่สุดในซีรีส์เรื่องนี้สำหรับเรา
ของตา
ซีน
อ่ะของไม่เอกเหรอ
อันนั้นเอาไม่
ของไม่เอกอะที่ยากที่สุดอะมันจะเป็นซีนที่
ปัจจัยซีนไหน
กลัวจะพูดเยอะเราจะ spoil ไปเป็นซีนที่ผาดโผนนิดนึงอะ
ซีนผ่านผลคือทำอะไรอ่ะเดี๋ยวนี้ก่อน
ใช่อันเนี้ยพูดไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในซีรีส์อะไรเงี้ยครับใช่กลัวจะ spoil เยอะแต่ว่าเป็นซีนที่ผาดโผนละกันพี่รู้สึกว่ายากต้องใช้แบบแรงเยอะอะไรเงี้ยครับทั้งแรงทั้ง energy เยอะมากอะไรเงี้ยครับผม
ใช่
ต้าล่ะลูกต้าซีนไหนที่น่าใจ
อย่างของต้าเนี่ย เหมือนจะพูดยังไงดี <laughs> เหมือนแบบไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
อืม
แล้วแบบว่าก็ต้องมีแบบหลายๆคนมาช่วยแบบว่า ให้เราหลุดออกจากตรงนั้น ก็เป็นซีนที่ใช้แรงเยอะมากครับต้องแบบว่าล้างกันอยู่นานแล้วก็ถ่ายแบบ หลายคัทหลายซีน ครับหลายมุม
ตัวละครคู่นี้นานไม่กว่าจะรักกันได้
โห
หรือว่าแต่โต้กลับกันไปโต้กลับกันมาไม่รักกันสัก
<laughs>
ก็จะบอกว่ากว่าจะรักกันก็โต้กลับกันเยอะอยู่ครับใช่
ที
ใช่ใช่
โต้กลับกันพอสมควรเลย แต่จะบอกว่าพอรักกันนี่ก็ฟินมากๆอยากให้รอดูครับ
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
ก็เราสองคนเองยังเขินนะครับ
ก็ ใช่ขนาดผมดูเองผมยังแอบฟินเลย
จริงๆแอบฟินตั้งแต่ teaser วันนี้แล้วอยากฝาก teaser วันนี้เลยครับผม
ใช่
NC เป็นไงฮะต้องถามเรื่องฉาก NC แล้วหลายคนอาจจะลุ้นโอ้ย NC ต้องมา
โอ้ย NC เนี่ยจะบอกว่า ยากเหมือนกันนะเพราะว่าด้วยความที่
ใช่ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน เหมือนเราแบบเวิร์กช็อปกันครั้งแรกครับตอนที่
อืม
NC อะไรเงี้ยรู้สึกว่ายากมากเพราะว่า
ใช่
ด้วยความที่เราไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับแล้วแบบสายตาทุกคู่มองมาที่เราอะไรเงี้ยก็จะแบบ
ใช่ครับ
ตื่นเต้นที่ต้องทำอะไรแบบนี้ต่อหน้าคนอื่นเลยครับแต่ว่าพอผ่านเวิร์กช็อปพอได้แบบจูนกันคุยกันอะไรเงี้ยครับถึง direction ในการที่จะเป็นไปของตัวละครเลยครับพอเข้าเล่นจริงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไปได้ดีครับ
ใช่ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ใช่ผ่านไปได้ด้วยดี
ต้าไม่เกิดเลย เกิดไหม
เขินครับ เพราะอย่างที่ไม้บอกแหละครับ แบบว่า เราทั้งคู่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้ครับ
อืม
ใช่
ใช้เวลานานไหมฉาก
จริงๆจะบอกว่า NC เนี่ยผ่านง่ายกว่าซีนอื่นๆด้วยซ้ำเราก็เลยรู้สึก
ใช
อุ้
่
ว่า
ยทำไม
อันเนี้ยแหละ มันคือ
ตั้งใจครับตั้งใจ
ไปตามตัวอารมณ์ตัวละคร
<laughs>
ใช
เลยหรือยังไง่
จริงๆพี่เพิงพาไปครับ
เอาเพิ่งว่าพาไป
<laughs> พี่เพิงพาไป
ถึงไหนคะลูก
ก็
<laughs>
<laughs> อันนี้รอดูดีกว่าเราดูดีกว่าใจเย็นๆใจเย็น
แต่ก็มีหลายเรื่องนะในเรื่องนี้เนาะมีดราม่าด้วยนี่
มีดราม่าด้วยมี comedy โอ้โหครบรสครับจะบอกว่าเรื่องเนี้ยโหดมันฮานี่คือเรื่องจริงแต่จะบอกว่าในเรื่องครับไม่ได้มีแค่เราสองคนยังมีคู่อื่นด้วยสำหรับใครที่รออย่างฉาก
ใช่ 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 ใช่
NC อะไรอย่างเงี้ยครับจะบอกว่าไม่ได้มีแค่คู่เรานะ
เอามีหลายคู่ด้วยเหรอ
ใช่
มีหลายคู่เลยแต่ว่าอันนี้ต้องรอลุ้นว่าคู่ไหนดีกว่า
ใช่ครับ
มันมีปมดราม่าอยู่ด้วยตัวละคร
มีปมดราม่าอาจจะเป็นตัวของเขามากกว่า
ของเรามีไหมของเราไม่เอกมีไหมไม่เอกมีไหมตัวละครมีดราม่าไหม
เรามีปมของเราแต่ว่าอาจจะไม่ได้มาดราม่าเท่าไหร่ครับแต่ว่า ก็ สุดท้ายก็โดนโต้กลับกันไปโต้กลับกันมา
ซินแสมีปมไหม
อย่างของซินแสเนี่ยก็เหมือนต้องแบบว่าเอาชนะ
<laughs> เดี๋ยว
อะไรสักอย่าง
อ่า
<laughs> เพื่อ
อ่า
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยซินแสแบบอยู่ในช่วงเบญจเพส
เออ
ก็ต้องแบบข้ามผ่านวัยเบญจเพสไปให้ได้
เป็นเล่น
อ่า
ประมาณนั้น
กับเรื่องของความเชื่ออะไรครับเรื่องของเบญ่จเพสเรื่องของดวงอะไรเงี้ยครับ
ใช
โอเคสุดท้ายงั้นฝากที่เรื่องนี้ค่ะ
ครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ ติดตามพวกเราในซีรีส์เรื่องการโต้กลับของซินแสด้วยนะครับ
ครับก็เริ่ม on air วันแรกนะครับทางช่อง3นะครับวันที่20ตุลาคมนี้ครับผมฝากด้วยนะครับ
ครับทุกๆวันจันทร์4 ทุ่มครึ่งถึง5 ทุ่มครึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับฝากด้วยนะครับพี่ๆขอบคุณครับ